เดิมอีกแล้วเราทีนี้
นี่ไงเมื่อกี้ใครบอกว่าอยู่บ้านมันอยู่บ้านกัน
ไม่ไปไม่
เอาบ้านบ้านดิไม่เอาบ้านบ้านดิ ทำเพื่อลุงดิไปบ้านมันเดี๋ยวกู
บ้านมันเหรอ
เออไปดูให้เขา
ไปดูบ้านอดีตผมขอ
คือหน่วยสเกลเหรอ
ใช่
นี่นี่มามา
รถแรงไหมคันนี้คันนี้ดีป่ะ
คันนี้ลองขับปะล่ะ
ไม่ขับอ่ะกูเคยขับแล้ว
บอกว่าอะไรนะให้ใครไปดู
อะไรดีคันนี้มันดีคันนี้
คันนี้เฮียเก็บไว้เถอะ
ความต้องแรงอะไรนะ
คันนี้เฮียเก็บไว้เถอะถ้าดีอ่ะ
อะไรมันดีจริงอย่าลองว่าอันนี้สาระมันแรง
ถ้าคันนี้ที่กูตอนที่กูเล่นลีกูให้มึง
เต็มที่อะไรมานั่งแก่ นั่งเอ๋อไม่ตั้งใจอะไรไปสว่าง
สว่างอะไรครับผมก็เต็มที่ครับตอนไฟแต่ผมไม่มีรถ
ไม่ตอนนี้มันมันทำมาใหม่มันขับดี
สามสิบปลายๆอ่ะ
มันจูนกากไม่
จำคำนั้นได้ไหมว่าเล่นเติมน้ำมันก็ดีนะ
อะไรนะ
มีกล่องจูนปะ
ไม่มีคันนี้เป็นคันที่กูขับ
เออมันจูนกากเว้ยคันนี้จูนใครไม่รู้
กินอะไรครับกินโจ๊กครับ
จูนไม่ขับไม่ค่อยดีอ่ะ
โจ๊ก
พี่ตอนออกวอครับพี่ตอนออกวอ
ในบ้าน
ออกวอออกวออะไรแล้วอยู่นะ
เมื่อกี้ออกนะวอเพิ่งเด้งนะ
ข่าวมาชุบ
คือเอาเอาบุกบ้านครับบ้านเลยใช่ไหม
ดูมันหน้าบ้านพอ
ตาลุงอ่ะ
ตัดตอนไอ้เชียเค
กินข้าวยังเนี่ย
ให้ไปให้ไหนอ่ะ
ข้าวอะไร
กินข้าวยัง
ข้าวไหน
มาบ้านเลย
อ๋อได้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 บ้านได้
จริงจริง
ผมรอในโรงรถ
ชีวิตจริงยัง
ถามเนี่ยว่าลุงยาตโนบอต่อหรือว่าลุงยาพอเท่านี้วันนี้
ต่อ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 ถ้าเจอก็ต่อ
ขอขอต่อได้ไหมครับเล่นเล่นเผื่อพรุ่งนี้หน่อยครับ
เมาส์ไม่
จะเห็นให้พี่บอกนะ
นะไอคนที่อุ้มสองคนอะปล่อยมันอุ้มไปไหมแล้วเรามาค้ากระเป๋าสตอรี่
นั่นนั่นดัดมาบ้านเลยดัด
ได้ได้ได้
เรามารวม
มาเร็วเร็วเร็ว
เนี่ย
อะไรพี่แท็ก
งั้นเราไป
พานมึงขับอะไรเนี่ย
เอาแบบ
มาบ้านเลย
เราจะได้รู้ว่าเป็นยังไง
มาเลเวลเลยไซเลเวลคากระเป๋าสตอรี่
ครับเป่าลี่ก่อนไม่ครับเป่าลี่ก่อน
ในวอลมึงงุนหงิดไหมไม่ได้ยินใครเลย
เอาเลยออกเลยเดี๋ยวฟังให้ ดูดิดูดูดูวิ่งดิถ้าพี่ขับได้สามร้อยเก้าสิบอ่ะ
เออว่ะทำได้ไงวะ
อ่ะพี่ลองขับไปพี่ลองขับป่ะ
ไม่
แรงตอนเนี้ย
อ๋อ ไม่ผมกินข้าวเช้า ให้ผมกินข้าวไม่ได้เลยเนี่ยเฮีย พัดมึงขับไปไหนเนี่ย
ครับกระเป๋าเลเวลลุงบอกให้มา
โอ้ยเฮีย มีข้าวปะ
มีมีมีเลขอะไรเลขอะไร
หกเจ็ดห้าหกเจ็ดห้าโอ้ยมันเอิดเต็มเลย
แก๊งอื่น
อ้าวเหรอ
หรือวะ
คอมมึงแรงไม่ใช่หรอ
ฮะอะไรนะ อันนี้ได้ฮะ ผมแคสว่ะพี่ต๊อด โอ้ยไอ้เหี้ยมาละ
ขนอครับโจ๊กนี่ไม่ต้องเคี้ยวอีกเนาะคนดูเนาะ
เอ้ยพี่เนววันนี้พี่โดนนะ
ขอครับห่อศพไปพี่ต๊อด
คำหักศพแบบ
พี่ต๊อดพี่ต๊อดครับห่อศพด้วยพี่ต๊อด
รู้แล้วไม่ต้องพูดย้ำหรอก
เดี๋ยวพี่ชอบลืมอ่ะ
ก่อไหม
เพราะว่าหอบ
ก่อหมดแล้ว
ขอดึงหน่อยดิ
ใครมีเพชรแดงไหมอ่ะ
ข้าวกรอบครับ
มีมีมีพี่
ใครขายก่อไหม
เล็กเล็กเล็กเปล่าละ
เจ็ดหก
ข้าวกรอบผมมีอยู่เจ็ดหกใช่ไหม
พี่พี่ตอนผมมีพี่ตอนผมไม่มีอ่ะ
เลขอะไรน้องไม่ขายเลขอะไรเอาไปเลย
เปล่าอะไรนะ
หนึ่งแปด
นะครับผมเลขสามเจ็ดหกครับสามเจ็ดหก
พี่ต๊อดกระเป๋าเลขอะไรพี่ผมโอนค่ากระสุนให้
ไม่เป็นไรน้องเอาไปเลย
ห้าครับสี่สิบห้า
อะไรนะหนึ่งอะไรนะ
หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง
ใครเอาก่อนอีกปะ
หนึ่งแปดเก้า
พอไหมพี่ไอ้ปะ
พอแล้วพอแล้ว
ใครเอาก่อนอีกไหมใครเอาก่อนอีกไหม
สามเจ็ดหกครับ
เอาอะไรสามเจ็ดหกอ่ะให้ไปแล้วก่อน
โอเคครับ
พี่ต๊อดอยู่ในวอลปะเนี่ย
อยู่อยู่
มาเด้มาเด้
มึงจะลึกอีกพูดอยู่นั่นนี่วอ
พี่เป็นไร เมื่อกี้พี่ไม่อยู่วอลใช่ไหมพี่ต๊อด ผมบอกลุงอ่ะ
บูอยู่อยู่อยู่กูใช้วอกูใช้วอเลขห้าเราเสียงกินข้าว
เอาดีกินข้าวอีกแล้วเหรอ
กินนี่ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
ใช่เหรอ
อืม
แต่ตัวจริงพี่ผอมกว่าในกล้องนะกล้องพี่ไม่ไม่ค่อยเหมือนตัวจริงเลย
ใช่เหรอ
เออ ตัวจริงพี่อย่างเดฟอะ
หล่อไหม
เฉย
ไปไปไปกูลง
ๆหล่อล้อเล่นหล่อหล่อใจครับพี่
มึงชอบล้อล้อมผมไม่ใช่นะ
เช็คเพื่อนก่อน
เดี๋ยวเพื่อนอยู่ไหนมึงขับอะไรเนี่ย
กำลังไปเนี่ยโอ้รถมันมันเลี้ยวไม่ได้นะพี่ดูดิ
พวกมันไปไหนกันหมดวะ
เนี่ย รถมันหนักอ่ะ
พวกมันตอมอกันหมดแล้วเหรอ
อะไรนะ
พวกมันตอมอแล้วเหรอ
ยังเขาเล่นกันอยู่เนี่ย เมื่อกี้ผมบอกว่าพี่มืออะลุงเขาเงียบเลยแต่เขาพูดอะ
มึงชอบพูดแบบนั้นกูที่หลังไม่คุยกับมึงแล้วนะ
อะไรนะ
มึงชอบพูดแบบนั้นที่หลังกูไม่พูดกับมึงแบบนั้น
ขอโทษผมแกล้งเล่นผมก็หยอกพี่เล่นผมไม่พูดหรอก
ไปไปเอาดิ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 
ไหน
บ้านเลยเจอบ้านเลยอยู่หน้าบ้านพี่อ้อนหน้าบ้านหน่อยผมยังมีศพ
พี่อยู่พี่อยู่มาเลยมาเลย
อีกเคสหนึ่งไปรอยำค่ายทหารเลยพี่มันชุบเราตอน
ได้ได้ได้
ผมมาช่วยผมมาช่วย
ไม่ ย้ำอ่ะแป๊บนึง
ผมมาช่วยบ้านผมมาช่วยบ้าน
นะไอ้ ไอ้เคสใหม่อ่ะต้องเอาคน
ค่ายทหารไหมค่ายทหารไหม
ได้ได้เอาหล่อเลยเอาหล่อเลย
เออพี่ยังไม่เอออมอยู่ยังไม่เออ
สามร้อยใบครับ
วนแล้ว
ตอนไปไหนไว้ตอนไอ้พัดไม่มาช่วย
อะไรผมอยู่ไก่พาร์ทผมอยู่ไก่พาร์ทอยู่ค่ายทหารเนี่ย
ผมอยู่ค่ายทหารกันนะ
เขาอยู่บ้านกันแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เขาเขาบอกให้ไปดักค่ายทหารมันมีคนไปส่งพี่ตีฟังไหมเนี่ย
เห็นว่าเขาชอบหาเรื่องนะเว้ยผมบอกแล้ว
ผมว่านะ
เนี่ยนั่นน่ะ
เราไม่ได้แล้วเราหามันไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
รอตำรวจมาส่งน่ะ
เดี๋ยวผมยิงให้ปะให้พี่เฉิดได้ปะ
โคนตอนเหลือสิบนะครับของผมน่าจะเหลือประมาณ
ตัดตอนว่ะตัด
ไอ้ตีนี่ตัวเสี่ยมเลยนะกูบอกเลยนะไอ้ตีอะ
ผมบอกพี่แล้ว
ไปด้วยเคสเหลือน้อย
อะไร
ชอบให้ลุงมองในเราแย่เว้ย
แพ้ละแย่ละ
ผมก็
เมื่อวานเนี้ยมันไม่เชียร์พวกมึงด้วยนะมันเชียร์ไดมอนเฮดไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เออ
โอ้นะ
โอ้โห
สองพันผมสองพัน
ผมสี่พัน
พี่ไปดูมา
ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มแล้ว
วันนี้เล่นไม่ได้แล้ว
ผมพันห้า
เล่นไม่ได้แล้วเล่นไม่ได้แล้ว
ไม่ครับพี่
นานจัด
กันก่อนแน่
แล้วพี่ยังนับถือเขาเป็นพี่อยู่ปะเนี่ย
โอเคได้เลยเออ
พี่ต่อหน้าพี่รับหลังควยเนี่ย
เตรียมตัวออกไหม
ไหวมันต้องแบบนั้นแหละ
ไม่เดี๋ยวรอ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 สักตีหนึ่งสักตีหนึ่งเนี่ยขับไอ้นี่ไปก่อนตีหนึ่งค่อยค่อยว่ากัน
แล้วพี่แล้วผมจะได้เจอพี่อีกวันไหนพี่ตอน
พี่จะตั้งกรุ๊ปใหญ่อยู่ไหนครับ
โอ้เหมย
จะได้
อร่อยอร่อยเกิน
หน้าบ้านเล่นหน้าบ้าน
เมื่อพ่อหลุยก็ไปเดี๋ยวนี้พ่อหลุยไม่เล่นมามากับพี่
ไปไหน
แต่ถ้าข้างนอกเราไม่เล่นอ่ะ
เคสใหม่เคส
เราอยู่ค่ายทหาร
เคสผมใกล้เออละ
สตรีมอยู่พาไปเที่ยวพามาไปเที่ยวร้านเหล้าอ่ะ
ใหม่ไม่ให้เล่นไป
พอฮะ
แต่พี่ตีไม่ไหนวะ
ไม่ค่อยปลอดภัยนะเอาจริงๆ
เราปล่อยกู้ให้คนในแก๊งไหมไอชิโร่เพิ่มกบอีกนะสอง
มึงแกล้งมึงแกล้งไปฟ้องลุงดิบอกว่าพี่ตีชอบพาเกม
อะไรนะ
พากูไปฟ้องลุงดิว่าพี่ตีชอบพาเกม
ไม่เจ้ากบอีกเหรอสิบเอ็ด
เออ
เออไม่ต้องเปลี่ยน
ให้คำถามลุงบอกว่าพี่จะเจอไหม
อะไรนะ
เมเมตากบเนี่ยมัน
ไม่เอาไม่เอา
ไอเอเลสที่มันอุ้มเราอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่รู้ช่วงนี้ผมกินแบบ
กบอ่ะ
กินเยอะอะ
โคตรเวอร์
มันเป็นเพราะอะไรอะครับคนดู
ตัวผม
ไม่กินข้าวนะกิน
ดี
กินแต่ขนมอะ
เพราะว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ต๊อดพี่ต๊อดเจอใครวะ
แล้วถ้าเขาคุกได้
มีเหี้ยอะไร
อะไร
มีเหี้ยอะไร
อะไรไม่มีอะไรครับ
มีเหี้ยอะไร
อ๋อไม่มีอะไร
รับหลองกูอีกแล้วเหรอรับหลองกูตัดนะ
อะไรอย่าเพิ่งนะ ผมไม่เคยนะแต่พี่ต๊อดไม่แน่
อ้าว
อะไรผมกินอยู่นะผมกินอยู่นะไม่เกี่ยวนะลองมาดูย้อนหลังผมได้มาดูย้อนหลังได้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 ครับพี่
ไอ้พัดเอาไง
มาดูได้เลย
ดูได้ก็โดนกันคู่แค่นั้นแหละ
อ้าม
พี่มาดูเลยพี่มาดูเลยครับพี่ชาย
ไอ้เหี้ย
อะไรผมจะให้พี่พี่ทำไม
ไอ้เหี้ยมึงบอกโดนคู่
มันมันจะเอาผมไปอะไรของมัน
เห็นป่ะเขาเขาเอาเขาไว้ในกันที่ไหนก็มีแค่เราอะก็รักกันเอง อาจจะเป็นแค่คนจากเทวดาอาจจะเป็นเจเดนเกิดเข้ามา
หวานแล้วแวง
คิดมากไปหรือเปล่าหมอ
น้ำมันจันทร์ไว้ในลงรถ
ที่เหยื่อก็มาดิ แตกกันไป แตก
อีกอีก
ปาตังแตก
อีกสี่อีกสี่ อีกห้า
พี่นี่โหดจริงๆนะสมัยก่อนนึกว่าพี่แบบโม้ตอนพี่เล่นปืนนะพวกเกมปืนนะ
พูดไปก็ไม่ได้โม้ไง
สรุปไม่โม้เอาเรื่องว่ะ
ขายหมดแล้วอ่ะมัน
เป็นไฟไม่ค่อยอร่อยว่ะ
ไม่ใช่หรอ
กินอันนี้ได้ป่ะ
เมาไง
ไม่รู้เคยกินไหม
ไม่ได้เว้ย
ผมว่ามันอยู่ปะเนี่ยมันอยู่ปะ
อาจจะอยู่อาจจะอยู่อย่าประมาทแล้วกันด้วยเดี๋ยวหาให้ขับวน
เอ้ยอาทิตย์นี้ผมล่างได้นะอาทิตย์นี้ผมเรียนออนไลน์นะ
แล้วตกรถขึ้นรถมาพี่ต๊อดพี่ต๊อด
ตำรวจตกรถแท็ก
เหี้ยมันล็อกรถว่ะ
วิ่งตกเลยวิ่งตกเลย
เดี๋ยวดิให้วัวมันปะ ยิงมันดิ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันโดนแบงค์ลึก ก็โค้งเอาดิ
เวส
ล่วงรถไปเห็นปะ
หลังร้านเสื้อผ้าค่ายทหาร
กูเองกูเองกูเอง
มึงตอนมึงไปเปลี่ยน ซี พี ยู มึงต้องลง Windows ใหม่ปะ
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่ต้องเลยใช่ปะ
พี่ต๊อดเนี่ยสวยโอ้ไปเลย
อะไรอะไรอะไร
ในคอมยังอยู่เหมือนเดิมใช่ปะ
เหมือนเดิมครับ
โอ้เนี่ยชอบเว้ย
ก็บอกให้กูลงเว้ย
อะไรผมบอกว่ามันล่วงไม่ได้บอกให้ลง
อ๋อได้ยินผิดรอก็รอเป็นงองูเหมือนกันนะ
แค่ Windows สิบใช่ปะ
แล้วมองขึ้นมาพี่จะเห็นผม
ใช้สิบเอ็ด
ใครบ้ามาอย่าบอกนะ
ใช่เหรอ
ลุงครับวันนี้
กูเสียการควบคุมเพื่อน
พี่ตีไอ้พัดมันถามว่าพี่ยังอยู่ในวอลไหม
อะไรผมยังไม่ได้ถามเลย
ที่จะโดดที่
วันนี้
อ่ะได้พี่เล่นกันอย่างนี้ใช่
จะกลับไปรับจ้างบวชตามงานเหมือนเดิมแล้วหรอครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ฝันร้ายโรงทาน
มันหมดเลยพี่ผมฟังไม่รู้เรื่อง
บวชพ่อมึงกูไม่ได้บวชครับ
ไม่ไม่หมายถึงตอนนั้นมันนัวกันนิดนึงครับผม
พี่ต๊อดพี่เอ้ยพี่พี่เวทพี่เวท
ก็ได้ยิน
เตนพี่เตนพี่ เดี๋ยวเพิ่งไวไว
ไอ้เต๋ยนี่ไม่รู้ความเลย
พี่ต๊อดฉุนเว้ยพี่ต๊อดฉุนจัด
จุดค่ะ
ฉุนพี่ตีพี่ต๊อดอะไร
ตอนนี้เขาทำอะไรพี่ต้องถามหน้าบ้านแล้ว
นะ
พี่ต๊อดก็เหม่อให้ยัน
ไม่เมอไม่เมอไม่เมอก็มันชอบเอาง่ายๆนะ แม่งชอบใส่ร้ายแล้วก็ชอบแบบว่าเฮ้ยมึงถามไอ้พัดดิไอ้พัดที่ทำอะไรอยู่ เอานี้เอาดิเอาดิ
ใช่เหรอวะ
เออ
เหมือนจะเป็นพี่นะผมว่า
ก็ไปกอดู
โอเคพี่
ตอนนี้กูถามมึงอ่ะ
โอเคขอบคุณครับพี่ที่เชื่อใจผม
อืม
งั้นขอไปเปิดใจเลยเดี๋ยวข้าไปถามมาตีเลยไปเปิดใจเลยมา
เอาเดี๋ยวบอกอย่าบอกกูบอกนะ
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
คนขับคนขับ